โอ๊ย ไม่ต้องแย่งกันได้ไหม ได้กันทุกคนนั่นแหละ ผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมดนั่นแหละ พออยู่ก็ไม่ใส่ใจแต่พอจะไปก็มาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของน่าเบื่อ
แล้วไหนที่พลอยบอกว่าเราจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันไงพลอย
พลอยอยากกินอะไรเนี่ยสั่งได้เต็มที่เลยนะ มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
ที่รักเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะคะ ปกติอะพลอยไม่เคยกินอะไรดีๆแบบนี้เลย กินแต่พวกข้าวแกงข้างทางอะค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว พออยากกินอะไรเนี่ย สั่งมาเลย
ขอบคุณนะคะ ชัยเนี่ยใจดีที่สุดเลย
จ้ะ รับสายก่อนไหม เผื่อมีธุระเร่งด่วน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพื่อนอะ
จ้ะ เอ่อ นี่ ใช่ว่าพลอยรับสายก่อนไหม เผื่อตอนเรากินข้าวกันเนี่ยจะได้ไม่มีอะไรมารบกวน
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพลอยขอตัวไปรับสายก่อนนะ
จ้า
ฮัลโหลไผ่มีอะไร อยู่กับเพื่อนกินข้าวอยู่ ค่อยคุยกันได้ปะ อะไรนะ จะให้กลับตอนนี้ โตแล้วนะ พูดจาให้มันรู้เรื่องหน่อยได้ปะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ถ้าพูดจาไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องคุยกันอีก
เสร็จแล้วเหรอครับ อืมไม่รีบไปไหนนะมีใครโทรตามเราปะเนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ก็เพื่อนอะโทรมาชวนพลอยไปเที่ยว แล้วจะให้พลอยออกไปเลยนะ แต่พลอยบอกว่าอยู่กินข้าวกับชัยก่อน
แหม ผมก็นึกว่าจะไม่ได้นั่งกินข้าวกับพลอยแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาสั่งข้าวกันเลยเนาะ น้องครับขอเมนูหน่อยครับ
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยนะคะชัย ขอบคุณนะที่พามากินข้าวอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมมีคนคนเดียวนี่ ก็ต้องดูแลดีๆหน่อยใช่ไหม เดี๋ยวผมไปส่งนะ
เออ เออ
เอ๊ะ
หาอะไรอยู่เหรอมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
ผมว่าผมลืมกุญแจรถไว้ในร้านน่ะเดี๋ยวพลอยรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
จ้ะ
ตามมาซะนานเลยนะ เมื่อกี้ทหารหรูๆอยู่ที่นี่เอง ดีนะที่ฉันตามเธอตั้งแต่เธอออกจากบ้านน่ะ
จะตามมาทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่อยากตามเธอมาหรอก ถ้าฉันไม่สั่งหอนใจว่าเธอมีพิรุธอะ แล้วไหนอะ ผู้ชายคนนั้นไปไหนล่ะฮะ
ผู้ชายคนไหนก็บอกแล้วไงว่าเพื่อน
เพื่อนเหรอ ฮะ เธอแน่ใจเหรอเพื่อน เธอบอกมาตรงๆดีกว่าว่าเธอมากับใครกันแน่ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ พลอยผู้ชายคนนี้ใครอะ
เพื่อนนะคะที่ที่เล่าให้ชัยฟังอะว่า ชวนพลอยไปเที่ยวอะ
อ๋อเพื่อนเหรอครับสวัสดีครับจะไปเที่ยวไหนกันล่ะครับให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
เพื่อนเหรอ พลอย ทำไมเธอไม่บอกเขาไปล่ะว่าผู้ชายที่ยืนอยู่เนี่ยผัวเธอ
คุณพูดอะไรนะครับ ผัวเหรอ พลอยนี่มันเรื่องอะไรกัน ผมงงไปหมดแล้วนะ
ชัย อย่าไปฟังเลยนะคะสงสัยเพื่อนพลอยเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เธอนี่เป็นคนยังไงกันแน่วะเนี่ย ก่อนมาที่เนี่ยก็กินนอนอยู่กับฉัน แต่พอมาอยู่กับผู้ชาย ก็บอกว่าฉันเป็นเพื่อนซะงั้น เธอนี่มันโคตรจะเลวร้ายจริงๆเลยนะ
ชัยอย่าไปฟังนะคะ เพื่อนพลอยมันเมามากแล้วอะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วเราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยว จะไม่เคลียร์กันให้จบก่อนเหรอ กลับก็กลับครับ ไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้าเธอไม่คุยกับฉันให้มันรู้เรื่องอ่ะ ฉันจะแฉเรื่องทั้งหมดของเธอ เธอไม่รู้เหรอว่าตลอดมาฉันรู้เรื่องของเธอมาตลอด ว่าเธอมีผู้ชายกี่คน ของใครวะเนี่ย ไม่ได้สั่งอะไรมานะ ส่งผิดบ้านเหรอวะ พี่กี้ให้น้องนะ take care นะ อะไรวะ ถึงพลอยใสจากพี่ไพร พี่ส่งกำไรมาให้แล้วนะอย่าลืมใส่ด้วย รักเสมอ พี่บอยให้นะ เซอร์ไพรส์ รักนะ อะไรวะเนี่ย
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
นี่ใครส่งของมาให้เนี่ย ช่วงนี้ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ
ของเพื่อนฉันทั้งนั้นแหละ นายก็อย่าคิดมากสิ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันไม่ชอบนะที่มาใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลอ่ะ
ฉันไม่ได้โง่นะพลอย ไอคนที่ส่งมาเขาเขียนเหมือนมาจีบเธออะถ้าเขาไม่มีใจอะเขาจะส่งมาให้ทำไม
ฉันไม่รู้ อีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ได้คิดอะไรพวกนั้นสักหน่อย ฉันมีนายแค่คนเดียวนะไผ่ เออ เอางี้ ถ้านายไม่ชอบอ่ะ ต่อไปฉันจะไม่รับของพวกนี้จากใครอีกแล้ว เพื่อความสบายใจของนาย
เธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ว่าเธอจะไม่รับของจากใคร แล้วก็จะไม่มีคนอื่นนอกจากฉัน
พูดจริงสิ แต่ว่า ไหนๆเขาก็ส่งมาแล้วอ่ะ ถ้างั้นฉันขอเก็บไว้นะ <laughs> ซื้อใหม่ก็เสียดายตังค์
พูดแล้วทำให้ได้แล้วกัน ฉันอ่ะไม่ติดใจอะไรหรอก ก็แค่หึงเธอเฉยๆ
ขอบคุณนะ ฮัลโหลค่ะใช่
วันนี้พลอยใสว่างไหม ผมว่าผมจะชวนไปกินข้าวด้วยอะค่ะ
กี่โมงอะคะ
อืม ผมออกไปรับเลยได้ไหมอะพอดีผมจองร้านอร่อยไว้ด้วยนะ
ได้ค่ะเอ่อถ้ายังไงมาถึงแล้วโทรหาพลอยใสนะคะ
ได้ค่ะ เจอกันนะคะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย ทำไมต้องพร้อมใจกันโทรมากันเนี่ย ฮัลโหลค่ะพี่นนท์ ว่าไงคะ อะไรนะคะ วันนี้พลอยใส่ไม่ว่างอะค่ะ พอดีว่าปวดท้องมากเลยอะ เอาไว้เป็นวันอื่นได้ไหมคะ โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ ถ้านายไม่น่ารักเนี่ย เราคงทิ้งนายไปนานแล้วแหละ แต่ก็ยังดีนะที่เรายังมีคนที่รวยเก่งเท่ แล้วก็อีกหลายคน ที่มีคุณสมบัติแทนเธอ อยู่เป็นตุ๊กตาให้เราแบบนี้ไปนานๆนะ ผัวคนที่หก ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า โอ๊ย ไม่ต้องแย่งกันได้ไหม ได้กันทุกคนนั่นแหละ ผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมดนั่นแหละ พออยู่ก็ไม่ใส่ใจแต่พอจะไปก็มาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของน่าเบื่อ ฉันคืน เอาคืนไป
เอ้า พลอย สรุปพลอยมีผัวกี่คนกันแน่ เพราะ คุณคนนี้เขาก็เป็นผัว ส่วนผม พลอยก็บอกว่าเป็นผัวแล้ว แล้วไหนที่พลอยบอกว่าเราจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวด้วยกันไงพลอย
คุณไม่ต้องงงหรอกนะครับ ผู้หญิงคนเนี้ยเขามีผัวหลายคน ถ้าให้นับจริงๆนะ ผมคงจะเป็นคนที่หก ส่วนคุณก็คนที่เจ็ดแหละ
ฮะ เจ็ดคน
ใช่
พอพลอยนี่คุณมีผัวเจ็ดคนเลยเหรอ
ใช่ ฉันมีผัวเจ็ดคนแล้วมันจะทำไม ขนาดผู้ชายยังมีหลายคนได้เลย ฉันจะมีหลายคน ก็จะไม่เห็นเป็นไรนี่ สมัยเนี้ยผู้หญิงกับผู้ชายมันก็เท่าเทียมกันไม่ใช่เหรอ
สับรางเก่ง เล่นแถเก่งนะเธอเนี่ย เธอจะมีผัวหลายคน มีเป็นสิบเป็นร้อยคนน่ะ มันไม่มีใครว่าเธอหรอก ถ้าเธอกล้าที่จะบอกทุกคนโดยที่ไม่โกหกอ่ะ
อย่ามาโลกสวยหน่อยเลย คิดว่าสังคมรับได้งั้นสิ และนี่มันคือความสุขของฉัน ฉันกำหนดเองได้เข้าใจไว้ด้วย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ พวกเธอสองคนก็ไม่ได้ perfect ไปทั้งหมดนี่ ฉันก็แค่ รวมเอาความสมบูรณ์แบบมาไว้ด้วยกัน ฉันผิดเหรอ
มันไม่ผิดหรอก แต่มันผิดที่ผม เลือกไปรักคนอย่างคุณนั่นแหละ ผู้หญิงแบบเนี้ย ผมไม่เอาด้วย เราจบกันแค่นี้ ถ้าคุณอยากเรียกหาความสมบูรณ์แบบ ไปหาที่อื่นแล้วกันผมไม่มีให้
ฉันก็พอแล้วเหมือนกัน ต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่ขอร่วมเข้าโครงการผัวเจ็ดคนของเธอแล้ว แล้วเนี่ย เอาไปเถอะ ฉันไม่ต้องการ ฉันจะทำเป็นไม่รู้ ก็เพราะว่าฉันรักเธอ แต่วันเนี้ย ฉันรู้หมดทุกอย่างแล้ว ฉันขอพอ พอแล้วจริงๆ
จะไปไหนก็ไปเลยไป ไปให้หมดเลยนะไอ้พวกผู้ชายเฮงซวย ฉันไม่ง้อหรอก พอเจอของสวยงามก็มองข้ามศีลธรรมกันหมดนั่นแหละ ไปเลยไป เชอะฉันยังเหลืออีกตั้งห้าคน
นี่เธอยังไม่ตลดอีกเหรอ ก่อนฉันไปนะ ฉันจะทำบุญแก้บาปให้เธอแล้วกัน
แกจะทำอะไรของแก อย่างแกเงินก็ไม่มี มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นแหละ
ทุกคนที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับ โปรดรู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้มีผัวเจ็ดคน แถมยังเจ้าชู้และคบซ้อนอีกด้วยนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังหน้ามืดตามัวนะครับก็ตาสว่างสักทีนะครับ
หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว ฉันบอกให้หยุดไง
เป็นไงล่ะ เห็นผลกรรมที่ตามมาไหม ฉันจะบอกให้นะ รักเดียวใจเดียวอ่ะ ดีกว่าเป็นคนเจ้าชู้นะเว้ย ทุกการกระทำย่อมมีผลที่ตามมาเสมอเว้ย
จะไปไหนก็ไปเลยไป
เธอนี่มันเกินเยียวยาจริงๆเลย
ฉันบอกให้ไปไง ไปเลยไอ้พวกผู้ชายเฮงซวย คิดว่าฉันจะง้อเหรอ ก็แค่ผู้ชายฉันหาใหม่ก็ได้เว้ย